สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Indy Henna Shop มีเทคนิคการใช้กระดาษลอกลายง่ายๆมาฝากกันค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีกระดาษลอกลาย ลายที่ต้องการ ปากกา และที่สำคัญ เจลลอกลายค่ะ เรามารู้จักกระดาษลอกลายกันก่อนนะคะ แผ่นที่หนึ่งกับแผ่นที่สองเปิดออกได้เลยนะคะ แผ่นที่สามจะเป็นกระดาษคาร์บอนนะคะ เราจะใช้ด้านนี้ในการลอกลาย เป็นด้านที่มีคาร์บอนติดอยู่ ลักษณะเป็นสีน้ำเงินด้านนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแผ่นพลาสติกใสเนื้อมัน เราไม่ได้ใช้ด้านนี้นะคะ จากนั้นให้เรานำลายที่เราต้องการพิมพ์ใส่กระดาษนะคะ และนำมาวางบนกระดาษลอกลายที่มีคาร์บอนอยู่เพื่อที่จะทำการลอกลายนะคะ แล้วใช้ปากกาวาดไปตามลายที่เราต้องการ โดยเวลาวาดนะคะ ให้ลงน้ำหนักมือเพื่อให้สีของคาร์บอนติดที่ด้านหลังกระดาษมีความคมชัดและมีสีเข้มค่ะ เมื่อเราวาดลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พลิกด้านหลังกระดาษจะสังเกตเห็นว่ามีหมึกคาร์บอนนะคะ ติดอยู่ที่ด้านหลังลาย ซึ่งเราจะใช้หมึกของด้านนี้แหละค่ะ ลอกลายติดลงบนผิวหนังบริเวณที่เราต้องการจะสักหรือว่าเพ้นท์เฮนน่านะคะ ก่อนที่เราจะลอกลาย เราควรทำความสะอาดผิวบริเวณที่เราต้องการจะลอกลายก่อนนะคะ เพื่อเช็ดคราบเหงื่อและครีมต่างๆที่อยู่บนผิวออก ก็จะทำให้เวลาที่เราลอกลายและเวลาเพ้นท์สีจะติดได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เมื่อผิวสะอาดแล้วนะคะ เราจะใช้เจลลอกลายทาลงไปบนผิวให้ทั่วบริเวณที่เราต้องการค่ะ ใช้ปริมาณเจลเพียงเล็กน้อยเพื่อไม่ให้ผิวเปียกจนเกินไปนะคะ ใช้มือถูให้ทั่วค่ะ บริเวณที่เราต้องการ โดยไม่ต้องรอให้เจลแห้งนะคะ จากนั้น ให้เรานำกระดาษลอกลายด้านที่มีคาร์บอนติดอยู่นะคะ วางลงไปบนผิว บริเวณที่เราต้องการ แล้วใช้มือกดกระดาษให้ทั่วเพื่อให้คาร์บอนติดอยู่บนผิวหนังค่ะ เมื่อเรานำกระดาษออกก็จะเห็นว่ามีหมึกติดอยู่บนผิวหนังบริเวณที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว จะสังเกตเห็นว่าหมึกติดผิวหนังอย่างชัดเจนและติดทนมาก ใช้นิ้วถูก็ไม่หลุดออกด้วยค่ะ เหมาะสำหรับงานเพ้นท์หรืองานสัก ไม่ว่าจะใช้เวลาเพ้นท์หรือสักนานแค่ไหนก็ไม่ต้องห่วงเรื่องลายที่เลือนหายหรือหลุดลอกเลยค่ะ เมื่อได้ลายแล้วเราก็จะสามารถที่จะเพ้นท์หรือสักได้เลยนะคะ